โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบที่พบในผู้ป่วยที่มีระดับกรดยูริกในเลือดสูงมาเป็นเวลานาน ซึ่งกรดยูริกที่สูงนั้นจะเกิดการตกตะกอนเป็นผลึกอยู่ในเนื้อเยื่อตามบริเวณข้อต่างๆ และเมื่อมีปัจจัยบางอย่างมากระตุ้น จะทำให้เกิดอาการข้ออักเสบเฉียบพลันอย่างรุนแรง อาการของผู้ป่วย 1. ระยะข้ออักเสบกำเริบเฉียบพลัน ผู้ป่วยจะมีอาการปวดข้อร่วมกับข้ออักเสบอย่างรุนแรง บริเวณนิ้วเท้า หลังเท้า ข้อเท้า และข้อเข่า มักถูกกระตุ้นให้กำเริบด้วยการรับประทานอาหารที่มียูริกสูง เช่น อาหารทะเล เครื่องในสัตว์ ยอดผักบางชนิด รวมทั้งการดื่มสุราและแอลกอฮอล์ทุกชนิด อาการข้ออักเสบจะเกิดขึ้นภายใน 3-7 วัน และสามารถหายเองได้ แต่อาการจะดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยการรับประทานยาโคซิซีน หรือยาในกลุ่มต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือกลุ่ม NSAID เช่น ไอบูโปรเฟน ไดโคลฟีแนค อินโดเมทาซิน ในระยะแรก อาการข้ออักเสบจะเกิดห่างกันค่อนข้างนาน แต่ถ้ายังไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง อาการข้ออักเสบจะกำเริบถี่ขึ้นเรื่อยๆ และจำนวนข้อที่อักเสบในแต่ละครั้งจะมากขึ้นกว่าเดิม 2. ระยะมีปุ่มก้อนโทฟัส เมื่อเวลาผ่านไป ในผู้ป่วยที่ยังไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง จะมีผลึกยูเรตสะสมมากขึ้น จนเกิดเป็นกลุ่มก้อนโทฟัส ลักษณะจะเป็นก้อนแข็งๆ อยู่ใต้ผิวหนัง ซึ่งจะทำให้ผิวขรุขระ สามารถตรวจพบปุ่มก้อนเหล่านี้ได้ บริเวณข้อต่างๆ ได้แก่ ใบหู ข้อศอก ตาตุ่ม เอ็นร้อยหวาย นิ้วมือและนิ้วเท้าเป็นต้น ผู้ป่วยมักจะมีอาการข้ออักเสบติดต่อกัน จนเป็นข้ออักเสบเรื้อรัง ในบางรายที่เป็นมาก จะมีข้อพิการผิดรูปร่วมด้วย ซึ่งเป็นระยะท้ายของโรค การตอบสนองต่อยา NSAID หรือโคซิซีน จะไม่ดีเท่าเดิม ผู้ป่วยจะมีอาการปวดเกือบตลอดเวลา ผู้ป่วยที่เป็นเกาต์อาจจะมีโรคอื่นๆร่วมด้วย เช่น โรคไตวาย นิ่วในทางเดินปัสสาวะ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคอ้วน โรคเส้นเลือดหัวใจตีบตัน การวินิจฉัยโรคเกาต์ที่ดีและแม่นยำที่สุด คือการเจาะน้ำในไขข้อจากข้อมาส่งตรวจเพื่อหาผลึกยูเรต แต่หากผู้ป่วยมาพบแพทย์ในขณะที่ไม่มีอาการข้ออักเสบ หรือมีข้ออักเสบแต่ไม่สามารถเจาะข้อได้ การวินิจฉัยจำเป็นต้องอาศัยทั้งประวัติ การตรวจร่างกาย และการตรวจเพิ่มเติม เช่น ตรวจเลือดเพื่อดูระดับยูริก การเอ็กซเรย์ จึงสามารถให้วินิจฉัยที่ถูกต้องได้ การรักษาประกอบไปด้วยการให้ยาเพื่อรักษาอาการข้ออักเสบ และการให้ยาลดกรดระดับยูริกในเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเกาต์ โดยเป้าหมายการรักษาคือลดระดับกรดยูริกในเลือดให้ต่ำกว่า 6 มิลลิกรัม ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง อาจจะไม่มีอาการข้ออักเสบกำเริบอีก และปุ่มก้อนโทไฟสามารถหายไปได้ การใช้ยาโรคเกาต์จึงควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของการดูแลแพทย์ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ลดความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อการใช้ยา รวมไปถึงผู้ป่วยควรจะได้รับการตรวจหาโรคร่วมต่างๆ ที่อาจซ่อนอยู่ได้ เพื่อที่จะรักษาให้เหมาะสมต่อไป